ผู้สาว มีเขาคือหาบ่
นี่ มันต้องอย่างนี้
ผู้ผู้ผู้สาวทั้งสามครับ ตีน้ำผมปะครับ
บักข่อยเอ้ย
ป๋าป๋า เช็คบิลแน่
ไปด่า
มันบ่มันมันบ่ได้บ่
มันบ่ได้
มึง หุบปาก
นี่เปลือกไหล
ผู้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 สาวครับบ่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 ตีน้ำผมก่อนบ่ครับ
ตีพองบ่จีบผู้หญิงเลยไปหาตีถามตีเขาบอกเว้น โอ้ยกูละอุกอังเอา
มันบ่ได้บ่เพื่อน
หลักสูตรไหนของมึงนี่
มันมาไล่มันมาไล่
เออ
มันเป็นสิเบิดบ้านเหรอที่ผู้สาวนี่
ปุ่นไปละปุ่นย่างอ่อนๆละปุ่น คือรถตามรอบไป
มึงสิให้กู ถะถะ ถะถามว่าจังได
ถามมาจังไหนพี่
ผู้สาว มีเขาคือหาบ่
นี่ มันต้องอย่างนี้
กลัวเขาไปหามูไหมซะนอกจากสองคน ไปเรียนน้ำบ้านอื่นไหมเขาไป
กูมีสองคนนี่กูรู้สึกว่า ออกซิเจนในร่างกายกูบ่ค่อยมีว่ะ กูหายใจบ่อิ่มไอ้เหี้ยเอ้ย